ไปแล้ว GoPro เปิดแล้ว 1 2 3 go เอาแล้วครับ ขาขึ้นครับ ขาขึ้นนะครับโอ้โหครับ หลุดไหมครับ จะหลุดไหมครับงานนี้โอ้โหลื่นมากครับโอ้โหจะลื่นมากครับโอ้โหไม่มีมองทางเลยครับไป ไปไป ไป ไปไปเอาไปไปอย่าหยุดอย่าหยุด อย่าหยุด เวรกรรม ติดซอกนี้ป่ะ นี่ขึ้นยาวๆเลยทีนี้ ไป ไปยาวเลย เอ็มไล่แซง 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 ไอ้หนุ่มขวาง ไอ้หนุ่มขวาง เอ็มหาไล่แซงไอ้หนุ่มขวาง ไอ้หนุ่มเอามือขวาง ไอ้หนุ่มเอามือขวางเร็ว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  เร็วขวางไอ้หนุ่มขวาง เอ็มหาไล่แซงไม่ได้
เอาไป เอาไปอย่าหยุดอะไป
ไปเลย
เปลี่ยนน้ำมันเซาะมันทำไอ้ใหม่เลยเฮีย
อย่าพูดอย่าพูดเรื่องนั้น
ไป
อย่าพูดเรื่องนั้นเร็วเอ็มเร็ว
เข็นก็ได้ไม่มีใครว่าหรอก
เร็วดิ มันไปได้เอ็มเอ็มทำงั้นได้ไง เสียชื่อเอ็มปากช่องหมดเลย เสียชื่อเอ็มปากช่องเดี๋ยวจะตามจิ้มตูดให้ดู เสียชื่อเอ็มปากช่องมาเลย เดี๋ยวพี่ตามจิ้มตูดให้ดู เดี๋ยวพี่ตามจิ้มตูดให้ดู เสียชื่อหมดเลย เสียชื่อเต้หมดเลยเต้ไปดิพี่ไล่แล้วเว้ยเต้พี่ไล่แล้วเว้ย พี่ไล่เต้ก็ได้วะไล่เอ็มไม่รอด ไล่เต้ก็ได้วะ เอาแม่งคนละลายดีกว่า ลายนั้นไม่รอด กูมาลายนี้ก็ได้วะ ตามเอ็มละเอ็มไม่รอด ตามเอ็มไม่รอดกูไล่เต้ก็ได้วะ แม่งลื่นชิบหาย ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยไปดิไปดิ โอ้โห โอ้โห เอาดิ เอาดิ โอ้โห โอ้ โอ้โห โอ้โห รองเท้า หลุดกระจาย โอ้ รอก่อนก็ได้ดิ รอก่อนก็ได้ แม่งไม่รอด
เฮ้ยมารอบนี้
ว้าวโคตรมัน
ได้เรื่องว่ะ หินมันลอย
จับไหม ไอ้นี่มันขยับเกินไปทำให้เท้าเรามันไกลเกินแม่งจะหลุดเอา
ทางนี้เอ็มเคยมา
เนี่ย มันเคยมากับใคร
เกี่ยวอะไรเฮียงานแข่งไง
เคย
เอ็มไม่เคยมาแต่วันสำรวจเรามาครั้งเดียว
ไม่งานแข่งเราผ่านด้วย
งานแข่งเราไม่ได้ผ่าน
ไม่ผ่าน
ใช่เหรอ
เออ
งานแข่งวิ่งตรง
งานแข่งอยู่ข้างล่าง
ก็บอกว่าเอ็มไม่เคยมาเอ็มจะพามาใครถ้าพี่ไม่พามา
เอามันซ้อม
ไม่ซ้อมก็ไม่เคย
เฮ้ย
เนี่ย
ซ้อมที่มาสำรวจไง
เถียงอีก
ไม่เอ็มเคยมาสำรวจกับเราด้วยนะรอบหนึ่ง100 โล รุ่นนี้แหละจำได้ละ
จริงเหรอ
รุ่น100 โลเนี่ย
เอ็มมาด้วยเหรอวันนั้นเออว่ะใช่ใช่
ไม่มาได้ไงเรายังแก้ผ้าฉีดสเปรย์กันอยู่เลย
อ๋อแล้วลงนะเออใช่ใช่ เออใช่ใช่ใช่ไหม
เออ
อ๋อน่าจะใช่งั้นถ้าเคยมาสำรวจ
ก็ทิศสำรวจไงที่ผมว่าไม่เอาทางนี้ด้วย
อืม
นี่มันขี่ลงกับมัน
อ๋อพี่จำไม่เอ็มลืมนี่หว่ากัน
เฮียต้องเอา SS จะได้แรง
ไป
9 โมงแล้วยังไม่ ออก
ดีไปเลย
เฮ้ยไปเลยไปไปเต้บอก9 โมงแล้วยังไม่ออกเลยไป
อ่าน
แล้วมันก็เป็นคนนำทางอะไปทางนี้ทางนี้เองนะ
ไปกดให้ยัง
อย่าไปยั้งรอบนี้ ไป ไป ไปไปไป ไปดิ ไปดิตายตายตายถูกแล้วไปเร็วเร็วเร็วขวาขวาไปเลยครับขวาไป เออขวาถูกแล้วไปไป ไปดิ ไปดิ กล้องลันนานแล้วไอ้เหี้ย กล้องลันแล้วไป ไปเอฟไป เอ ไม่ยอมไม่ยอม ไม่ยอม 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 ไม่ยอมเอาเอาเอาไม่ยอมเอาเอาเอาไม่ยอมเอาเอา เอาดิเอาดิเอาดิไม่ยอม เอาดิ มาดิเอ็ม เอ็มมาสิ เอาเออ เออนี่ มาดิหาลายแซงไปดิเอาเอาหาลายแซงให้ได้เอา เอา เอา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 ไอ้เหี้ยเอาเอา เหี้ยแล้วเหี้ยแล้วเอา เหี้ยแล้วเอา เอาเฮ้ย ถูกทางเปล่าวะ เอาดิ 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 เอาดิเอาดิเต้เอาดิ เอาดิ เอาเหี้ย เอาดิเหี้ยเอาดิเอาดิเหี้ยไปดิไปดิ เอาดิเอาดิ เอาดิ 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 เอาดิมีหินด้วยเอาดิ เอาดิ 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 เอาดิเต้มาดิ นี่จะถึงแล้ว จะถึงแล้วมา มาดิ วู้ วู้ เอาดิมาดิ วู้ เฮ้ย เฮ้ย มาดิ มาดิจะถึงแล้ว โคตรมันเลย มาดิ โอ้ เอฟเอฟ เอฟอยู่ไหนเอฟอยู่ไหนเร็วๆดิ โอ้เช้าอ่ะ เช้าอ่ะ ไอ้เหี้ยเกือบหลุด ตามทางเลยเฮียตามทางเลย
มาเลยตรงยาวเลยบอก
ตรงยาวเลย
เบรกเบรกเบรก
เฮียตรงยาวเลยตรงยาวเลย ตรงยาวเลยตรงยาวเลยตรงยาว เฮ้ยเอ็มเฮ้ยเต้ผิดทางเปล่า
ไม่ผิดหรอกมั้ง
เต้ดูตอนนั้นไม่มีกอไผ่
ไม่ผิดหรอก ไม่ผิดหรอก
ตอนนั้นไม่มีกอไผ่
เนี่ยเปิดเส้นใหม่
<laughs> เป็นไงครับนางเอ็มเป็นไงครับ
ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายครับ
ตามพี่ทันไหมครับตามพี่ไม่ทันไหม
รุดเลย ต้องอีกปีหนึ่งต้องอีกปีหนึ่งถึงตามทัน
ขออีกปีหนึ่ง
เออถูกแล้วเดี๋ยวข้างหน้าแล้วค่อยแยกขวา
โอเค ตรงมาเรื่อยๆเลยนะครับเพีย
ตั้งป่าอยู่คาด้วยเฮีย
ใช่ใช่ครับใช่ใช่ เลาะมาเลยเลาะมาเลยตามทางมาเลย เฮ้ยมันมีเบี่ยงมันมีเอียง
เอียงขวา
มีถ้ามีสามแยกตรงเมื่อกี้เฮียมันเบี่ยงขวานิดนึงนะตรงมาเลย
มาแล้วมาแล้ว
โอ้ ตะวันตะวันตายตะวันตายเฮียไป
ตรงไปเลยตรงไปเลย
ตรงไปตรงไปจะได้ตาม
คาที่เราไอ้นี่ป่ะ
ได้เดี๋ยวจะเห็นป้ายยูคาแล้ว
เออไปไปไปดิเอ็มไป เอ็มไปไล่กันดีแล้วค่อย เอาแล้วเว้ย ครับไปครับ เอาแล้วครับทางที่เราเล่นก็เป็นทางที่เราชอบชิบหายเอ็มไอเอ็มแม่งดีดไม้ใส่กูไอ้ใช่ <laughs> เกือบแล้วครับเอ็มเกือบ เอ็มเกือบไปไปไปดิไปดิตรงไปเลยตรงไปเลยชิบหายแล้วตรงไปเลยตะวันอย่ายอมเอ็มเอ็มอย่ายอม ไอเอ็มมันไปแล้วเดี๋ยวบี้เอ็มดีกว่าเดี๋ยวบี้เอ็มดีกว่า ไล่บี้เอ็มดีกว่าเว้ย ไปจะไปไหน จะไปไหนเอ็มจะไปไหน เอ็มจะไปไหนไปดิไปดิไปดิจะเบรกทำไมวะ เบรกทำไมวะเอ็มไปดิ ไปดิ จะเบรกทำไมเอ็มไปดิ ไปดิเอาดิ เอาดิเฮีย เฮียแล้ว เฮียแล้วไปดิ ไปดิ ไปดิเอ็มอย่าเบรก อย่าเบรก อย่าเบรก เอาดิเอ็มเอ็มมาดิอะไรเอ็มอะไร อะไรเอ็มอะไร มาดิ โอ้ยเอ็มปากช่องเสียเหลี่ยมว่ะ โอ้โห โอ้โหทางแม่งโคตรรกเลยเฮีย เฮีย เฮีย ทางแม่งโคตรรกเลยจัด นี่ โอ้แม่งลงไปเฉยที่นี่เอามึงไปทางไหนเอาให้เต้เอา เวรกรรมประเทศไทยกู
โอ้ออกมาแล้วไม่รู้ด้วยนะมาจากทางไหนอะ
เฮ้ยเท่ถ่ายคลิปถ่ายคลิป มันมาแล้วเอาไอ้ท่านเอาไอ้ท่านแนวนอนแนวนอนแนวนอน แนวนอนแนวนอน
ต่อ
เอาดูทางดิดูทางดิถูกไหม
มาแล้ว
ไปได้ไหม
มาอยู่ตรงไหนกันเนี่ย
เอาเฮียไปแล้วไม่ต้องดูแล้ว
รูดเลยอะ
เฮียไปแล้วไม่ต้องดูแล้ว
มีแต่ป่ายูคาโอ้ โห
มันเข้าป่า
เหี้ยไปได้เว้ย
เฮ้ยนี่
เอาดิ
ของแท้
โอ้ย
ได้ยินแต่เสียง
เฮ้ยถ้าสาวๆเป็นเสียงที่มีเสน่ห์มากเลยนะ
ตกใจเสียงไงเอ้ยเรารู้
เฮ้ยผิดทางว่ะ
นั่น
กลับมา
อย่าบอกแล้วไอ้ตรงนั้นแหละไอ้ตรงสามแยกที่แรกแหละ
ถูกเหรอวะ
ที่แรกเลย
นึกไม่ออก
กลับคืนมากลับคืนมา
สามแยกแรกอะตรงที่เรายืนคุยอยู่รอเฮียทีแรกใช่ไหม
หลงทาง
สามแยกนั่นแหละไม่ต้องกินไม่ต้องมาทางนี้มันต้องวนไปทางนู้น
เหรอ
ใช่
โอ้ยหลอกเฮียไป
เฮียจำทางได้ไหม
ผิดแล้วครับผิดแล้วเดี๋ยวไปเริ่มใหม่
มีแต่หนามทั้งนั้น
ไม่
ได้มันเข้าได้ไหม มันไปหากันได้ไหมล่ะ
แล้วเข้าไปยังไงแล้ว
แล้วไปยังไงอะ ดูนะครับดูหน้าตาไว้ครับคนหลอกมาคนหลอกมา
ไปดู เอ็มไปดูดิเอ็มไปดูเอ็มไปดูดิเอ็มไปดูดิ เอ็มเข้าไปดูเฮียดิเอ็มไม่ไปเว้ย
ไปแล้ว
หนามทั้งนั้น
สบายดีไหม
เป็นผู้นำมักจะเจออะไรแบบนี้แหละผมจะบอก เมื่อกี้ผมเอาต้นยูคามาต้นหนึ่ง
กูไม่ได้ไปก่อนเลย